ตั้งสัตว์ ยกมืออาราธนา ขอทวยเทพเทวา จงช่วยนำพาบ่งชี้ มาลูกจะเดินลุยไฟ ไปด้วยหัวใจสะอาด ไม่เคยวางกล มนต์อุบาท จงแคล้วคลาดใครที่ แม้ไฟจะรุมสุมตาย อย่าได้ รักใคร อัคคี
มาลา
เจ้า
เจ้าไม่ต้องกลัวนะ
ยืนดู ไฟ ใจหวั่น อกแม่ ขวัญเสีย เห็นไฟลุกลามเลีย คงถึง คราวเมียแล้วนี่ ยืนเหงื่อลน ขนหัวลุกทำอะไร ไม่ถูกแล้วเรา คงจะถูกเพลิง รุมเผา หรือจะถึงคราวเป็นผี เคยก่อกรรม ทำไว้ รู้ อยู่แก่ใจ เราดี เป็นเจ้า
เป็นคำสั่งของพระองค์พระพันวษา ให้ สร้อยฟ้าพร้อมด้วยศรีมาลาลุยไฟ
ที่ไหนเจ้า
และแล้ว คนหญิงป้าหลีจึงไม่พ้นครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นจริงอย่างที่มึงแจ้ง ทุกคนประจักษ์แก่สายตาแล้วใช่ไหม ว่าไม่ว่าไอ้อีผู้ใดก็แล้วแต่ ที่กระทำความผิดคิดสร้างความชั่ว แม้คนอื่นไม่เห็น แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาฟ้าดินย่อมรู้ ย่อมเห็นแก่การกระทำ เยี่ยงอีสร้อยฟ้า และอีฆ่าม้าคอกเป็นต้น ฉะนั้นแล้วมึงผิด ก็ต้องได้รับบทลงโทษ
ข้าเจ้าผิดไปแล้ว
ตามโทษสานุโทษ ไอ้มืด จับตัวอีสร้อยฟ้า กับอีที่ฆ่าม้าคอก ไอ้ตัดหัว
ไม่เจ้า
ศรีมาลา
โปรดเถิดเจ้าค่ะ ทรงได้โปรดก่อนเถิด
ไอ้ศรีมาลา
ตอนนี้ แม่นางสร้อยฟ้า กำลังตั้งท้องอยู่ หากแม้ว่าพระองค์ท่าน ตัดสินโทษด้วยการประหารชีวิต ไม่ได้ประหารเพียงหนึ่ง แต่ประหารด้วยสอง หม่อมฉันขอให้พระองค์ ไตร่ตรองเสียใหม่ อย่าได้ทรงทำบาปเลยเถิดเจ้าค่ะ
มึงเห็นหรือเปล่า อีสร้อยฟ้า มึงกระทำกับอีศรีมาลาขนาดนี้ กูสั่งฆ่ามึง มันยังมาร้องขอชีวิตมึง ก็เพราะเมตตา และสงสารลูกมึงในท้อง มึงยอมน้ำใจมันได้อย่างวะ ก็ได้ศรีมาลา กูยกประโยชน์ให้กับมึง เพราะมึงเองก็ใจบุญสุนทานสร้างแต่ความดี กูยกให้ กูจะละชีวิตมึงไว้
เจ้าค่ะ
โทษตายกูก็จะเว้น แต่โทษเป็น มึงต้องได้รับ ไอ้มืด รับคำสั่งจากกู ให้เร่งต่อแพที่ท่าน้ำจับไอ้ศรีมาลา
ไม่นะเจ้า
กับอีที่ฆ่าม้าคอก ผูกติดแพ ปล่อยให้ลอยออกจากแผ่นดินกรุงศรีไป จะตาย
ไม่
หรือเป็น ก็แล้วแต่เวรจะกรรมของมัน
เจ้าผิดไปแล้วนะเจ้า ได้โปรดนะเจ้า
ฉันไม่กล้าโกหก